เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT Gamer กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Motos ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Motos ของผมเองนะ ก็มารับชมกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ Motos ของผมนะ โอเค ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ เราพยายามแบบเดินโซนให้ carry เล่นง่ายนะครับ สำหรับโรมมิ่งนะ โอเค นี่ถูไปเลย ใช้ skill 2แบบไถไปเลยครับ เดินชนไปเลยนะ skill 2นะครับ เมื่อกดนะครับ ก็จะสามารถ รีเลือดได้นะครับ แล้วก็ได้รับโล่นะครับ 5% ของพลังชีวิตนะครับ ของ Max HP นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ไง โอ้ยอน เอาเทตายนะ โอเค สวยครับ เราได้ assist มานะ ถือว่าเปิดเกมมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห โดนผลักเอาผลักเอาเลยนะ เอาล่ะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค ก็ใกล้จะถึง 1,700 Subscribe แล้วนะครับ ก็ช่วยๆกันติดตามให้กันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปมากๆเลยนะ โดนตันครับ มา เลเวล 4 แล้วนะ เกมนี้ก็จะเจอแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่ากดหมดปกตินะ <laughs> โอเค ลงแรงเจอแต่อะไรแปลกๆครับ เลยไม่ค่อยอยากกดเท่าไหร่นะ สำหรับการ solo rank นะครับ ผมจะชอบกดตอนกลางคืนมากกว่านะ โอเค ฟางมังกรออกก่อนละกันนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ เอานกให้เพื่อนกัน เกมนี้เราก็จะเล่นยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเจอเป็นทางด้านเอรันดอร์ฝั่งเขาป่านะ แบบดับตัวมาได้เป๊ะมากอะแบบเจอไฟเตอร์ตั้งเยอะนะครับ เกมนี้เอรันดอร์มันจะเล่นสบายมากๆเลยนะ แต่เลนล่างโดนยำแล้ว เราต้องรีบไปช่วยนะครับ จะไปไหนจ๊ะ นี่ไงสับสวย นี่ เอาต่อเลยปะล่ะ โดนดูดไปดิ สวยครับ โคตรตึง โอเค เอาโดนเอรันดอร์ นี่ไง โอ้ มันผลักเราครับ ปล่อยเข้าไปนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ดอมดอมมองมอง มีใครมาหรือเปล่า เดี๋ยววิ่งเข้าไป เอ้ย มันมีเตียวเซียนนะครับ ผมเลยไม่วิ่งเข้าไปนะ เขาน่าจะแช่ดักเห็นไหม โอ้ย นี่แบบ เป็นการคำนวณแบบ อนาคตชัดๆนะครับ โอ้ย โอ้ แย่แล้ว โดนแช่ โอ้ มีล้างกดล้าง วิ่ง โอ้ ไม่ไหวจริงๆนะครับ ช็อตเมื่อกี้นะ โดนแช่แล้วก็โดน ulti เตียวเซียน flicker ด้วยนะครับ นี่ไง มาดิ เอาหรือเปล่า นี่ไง กิลเดอร์มี XQ นะครับ อันตราย อันตราย แต่เราถึกมากอ่ะ ถึกมาก แต่โมทอสรู้สึกว่าไม่ค่อยมี damage เลยนะครับ สังเกต patch นี้แบบไม่ค่อยมี damage เลยนะครับ เพราะว่า skill 2เนี่ยมันไม่ได้เป็นเวทเหมือนแต่ก่อนนะครับ มันเป็นกายภาพนะครับ แต่ได้รับความสามารถในการ โล่เด้งนะครับ แล้วก็เด้งเลือดนะครับ ประมาณนี้นะครับ หนานะครับ ความสามารถหนาขึ้นนะ แต่รีเลือดได้น้อยนะครับ เอ้า กิลเดอร์ ulti สับ นี่ไง XQ สวย พยายามสับตอนเลือดเขาน้อยๆนะครับ combo กับ ulti นะ combo กับ AQ นะครับ โอเค วิ่งดำน้อมมองมอง พยายามขู่ให้เขากลัวนะครับ เฮ้ย ยังไงเทล มันซอยเจ็บเกิน เอาเลยเป้า แก๊ก เอาเลยเป้า เพื่อน นี่ไง วิ่งไล่ skill 1ของโมทอนนะครับ ก็สามารถใบได้นะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ โอ้ย เจ็บหนักนะครับ เจ็บหนัก มาดิ ulti สับไปหนึ่งที โอ้ นี่ไงกดล้างให้เพื่อน สวย ยำมันเพื่อน โอเค ยำมันให้หมดเลย โอ้ยโอ้ยโดนยิง เจ็บอยู่เนาะ แต่ไม่เท่าไหร่ เทลเหลือเลือดนิดเดียวด้วย อ้าว ฟิกเหรอ เขาน่า warp กลับไปเลี้ยว ผมอาจจะมองพลาดว่าเขา flick นะ โอ้ย เลนบนโดนย้ำ อ้าว โดนเอรันดอร์ฆ่าไปแล้ว เดินตอกต่อย จังหวะนี้ โอ้ ไม่นะ ulti สับคอ เอา มันไปแล้วว่ะ กด ulti ไม่ทันนะครับ แต่โดนดักเงา นี่ไงวิ่งไล่ ไม่รู้จะทันหรือเปล่า มันทำไมวิบวับจังวะ โอ้ย โดนแช่ ตามไม่ทันเลยฮะ ดูลำบากลำบนซะจริงเลย อ้าว คิวเดอร์ ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะเพื่อน เอ้า โดนด้วย จังหวะนี้สับ XQ ขอคิวนะครับ last shot แบบตึงๆนะครับ จะไปไหนจ้าน้องสาว มันวิ่งไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เทลมันอยู่นี่หรือเปล่า อ้าว มันไปโผล่กลางได้ไงวะ เนี่ยนึกว่าจะวิ่งเข้ามาข้างในซะอีกนะครับ ตามตัวดิ แตกหนึ่งครับ ตามตัวมันดิ หาตัวมันดิ ไปไหนกันหมดแล้ววะเนี่ย นี่ไง สับไป โอ้ย กดล้างอะนะ เราไม่มีล้างอะนะเพื่อน ออกได้ก็ออกนะ ไม่มีล้างอะนะ โอ้ย ตานิด ฉันจะช่วยนายยังไงเนี่ย นี่วิ่งชนเลยครับ วิ่งชน ตัวเราถึกนะ แต่โดน damage เยอะแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน โอ้โห เอาละครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว item ชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็นทางด้านไกอาเลยนะครับ เพราะว่าเจอ mage หลายตัวนะครับ อยากเอามาเด้งเลือดด้วยแหละนะครับ เดินขึ้นไปเคลียร์ต่อ ไม่มีใครเคลียร์ wave ช่วยเลยนะครับ ตัวเราก็เคลียร์ช้าๆนะครับ ดูดิ โคตรอืด เลนบนโดนละ ฉันมาแล้วเพื่อน แข็งใจไว้ แข็งใจไว้ เฮ้ย ขอสับ ขอสับ นี่ไงสับ โอ้ มันไปแล้ว นี่ไงวิ่งชน XQ ตายไป 200 บาทฉันขอนะ โอเคครับ สวยอยู่ สวยอยู่ โอ้ย โดนตัน โอ้ย จุก นี่ไง ใช้ skill หนึ่ง cancel แม่ง เอาดิ เอา โดนดึง นี่ไง สับ สวย มาดิ โอ้ย เกือบโดนแช่ นี่ไง ulti สับ ใจเย็นนะ เราไม่มีล้างนะ เราเปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยมแล้ว เดี๋ยวเอา item ล้างกลับมาเหมือนเดิมก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะ โอเค สับมาเป็นล้างเหมือนเดิม ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ มาขึ้นดาบแดงเลยแล้วกันนะครับ มันจะมีใครเดินผ่านมาหรือเปล่านะ แน่ แน่ยังไงโอ้ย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 เยอะเยอะเยอะสับแม่งโอ้โดนผลัก โอ้ยฟิกโดดว่ะฟิกโดดไม่โดน เอาดิเอาให้ตายสวย ออกมาแล้วครับจังหวะนี้ มาอยู่แล้ว โอเค เอาซานิสไปตาย ตอนไหนวะเนี่ย เดี๋ยวขโมยได้ก็ขโมยครับ สักตัวสองตัวก็ยังดีนะครับ โอเค สวยงาม ยังไงกิลเลอร์ กิลเลอร์จะเอาเหรอกิลเลอร์ นี่ไปไหน เอาหรือเปล่า ถอยก่อนนะครับ ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เราต้องมีเชิงนิดนึงนะครับ เดินทัวร์ เดี๋ยวทำ wave ขึ้นไปนะครับ พยายามทำ wave ไปดันบ้านเขาก่อน เอาเกียวเซียนมาคนเดียว โอ้ย แย่ละ โอ้ย กดหลัง วิ่ง โอ้ย อย่าทำผม อย่า ปล่อยฉันไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนไล่ยิง โดนไล่ยิงเป็นกระสอบทรายเลย ไม่นะ สกัดเพื่อนรัก โอ้ ตายต่อหน้าต่อตาเลย ไม่รู้จะช่วยยังไง นี่ไงโซโล่เทล มาดิ โอ้ยแม่งฟิก แย่แล้ว โอ้ย โอ้โห เอคิว โอ้โห ตันมาช็อตนี้เลยนะครับ แม่ไม่ได้จริงๆฮะ จะบ้าตายนะครับ มาช่วยเราหน่อย แต่เพื่อนไฟกันนะดี กดล้าง เอาดิ วิ่งดิเพื่อน ตายโอ เราก็จะตายด้วยนะเนี่ย late game สู้ยากครับ ของเขาเยอะแล้วแบบเราเหมือนตัวแบบไปวิ่งเล่นให้เขายิงฟรีนะ นี่ไง อันตีโบ๊ะหัวเลยหนึ่งที มีหนามแทง พี่พรหมมัจจุราชนะครับ ใครถึงค่าดับชีวี โอเค ได้ดับแดงแล้ว เจอกัน ฉันได้ดับแดงแล้วเนาะ เดี๋ยวขึ้นเป็นชอยเลยนะครับ เมียเขาเยอะเกินนะเกมนี้ นี่ไง เอรันดอร์จะเอาเป่าเฮ้ย ไม่นะยอน โอ้ เกียวเซียนก็ปิดหลังเรา เอาไงดี นี่ไงสับไปหนึ่งที โอ้โอ้โดนไคโอ้ เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ สวย แลกกลับมาจาไปมันไม่คุ้มเลย พยายามกด skill 2เรื่อยๆนะครับ เลือดก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆเลยนะ เด้งก็น่าจะเด้ง200นะครับ เนี่ยไง เด้ง200เด้งจังหวะเดียวนะ มันไม่ได้ดีเยอะนะครับ นี่ไงเด้งเลือด 200 โอ้ สับหายเลย นี่ไง เทล มีดสะบั้นหน้าหนึ่งทีครับ ขอสะบั้นอีกได้ไหม โอ้ย โดนยิง เอา dark ดิเพื่อน เราทำล่างให้อยู่อุตส่าห์ล่อซื้อให้ เหมือนหยิบโมทอนมาวิ่งเล่นอ่ะตอนเนี้ย เงี้ยว วิ่งเล่นทุกวันทุกวัน โอเค แย่งบูหน่อยละกัน เดี๋ยวโยกไปเลนล่างต่อเลยนะครับ เดี๋ยวกลับมาแย่งบูใหม่นะ ให้มันตีให้เรานะครับ นี่ไง อันตีซับ สวย ขอบลู ฉันไปแล้วจ้า โอ้ จุก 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 โอ้ โน โอ้ แย่ละ โอ้ย โอ้ย กูจะกดล้างไหม โอ้โห แต่มาช็อตนี้เลยนะครับ ฝั่งเขาก็ตายสามนะ โอเค จะไม่ต้องเสียเวลากันนะครับ จบได้แล้วเนี่ย เฮ้ย เอาจริง อ้าว แตก เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับ ว่าใครจะได้ MVP นะครับทุกคน โอเคครับ ก็ยกให้ซาดิสไปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน